ยิงจีน็อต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  ยิงจีน็อตยิงจีน็อต
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แตกจีน็อตจะแตก
แตก
แตกแตกแตก กูโจไล่หลังอยู่
ยิงอยู่
ใครวะ
ห้องนี้ห้องนี้
พี่ฮัท
เอาดิ
รู้
ไล่ดิเอาดิ
ไปเยอะไปหลังไปแล้ว
แตกแน่แตกแน่แตกแน่
ไม่ตาย
ไป
ตาย
แตกแตก
ตายตาย
ไม่ได้ไม่ได้
เก็บเก็บ
เฮ้ยอาร์ตโกโจอาร์ต
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นเหมือนกันหนึ่งเฮ้ยรอรอรอไอ้ดำไหมไอ้ดำไอ้ดำหนึ่งสองสามยิง
กูแตกกูแตกกูแตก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 โอ้โห
Let's go
ยิงกันโดนไหมดิ
แตก ขอยาน้ำวิ่ง
เออกูลืมว่ายาน้ำวิ่งมานี่หว่าว่าอยู่ไอ้พี่อาร์ตพี่อาร์ตข้างหลังนี่ตอง
เฮ้ยทำไมตัววิ่งวาร์ปยังวะ
ตองตองตอง
เฮ้ย
เฮ้ยโกโจชั้นชั้นสามชั้นสามสาม
มีอยู่มีอยู่ไปดิไปดิไปดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่
เราเยอะจังวะ
ไปดิ
กูโจจะแตกพี่กูโจจะแตกกูโจจะแตกก่อนดิ
มึงเอาตัวเดียวกันหน่อยเถอะ
พี่โดน โอ้กูหมุนกูหมุนกูหมุนก่อน
เยอะเยอะ
กูโดนชั้นสองช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
พี่อาร์ตมาแล้วผมพี่
สวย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 
กูโจจะแตกกูโจจะแตก
เอาจูก่อน
โจเน่าพี่กูโจเน่ากูโจเน่า
ไปดิจูก่อนมามามาแล้วเฮ้ยชั้นสองช่วยหน่อย
แตกกูโจจะแตกกูโจจะแตก
ตั้งโล่ด้วยตั้งโล่ด้วย
ไอหัวทองทุกเม็ดเลย
สวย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  โล่ช่วยชีวิต
เลือดเลือดตัวเลือดแตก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 กูจงนอกกูจงนอก
ยิงอยู่
อย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออก
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
โกโจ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 
โกโจเยอะ
กูจะแตกกูจะไอ้กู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 จะแตกกูโจกูโจโดน
เฮ้ยกูลืมใส่กระเป๋าปะวะใส่ยังวะกูลืมใส่กระเป๋าใช่ไหมใครเปิดใครพี่เปิดใส่แล้วใช่ไหมโอเค
ตาย
เมฆใส่หัวทุกเม็ดเลยว่ะ
โอเคใส่แล้วนี่ว่ะ มา
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง กูโจอยู่มุมมองกูโจอยู่มุมตึกกูโจอยู่มุมตึก
โอ้ยเต็มเลยนะตึก
เฮ้ยกูเจ้าหลังกูเจ้าหลังกูเจ้าหลัง
ตรงไหนกูโจในไอ้จีน็อตจีน็อตมาจีน็อตมาด้วยจีน็อตจีน็อต
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูโจข้างใน
จีน็อตจะแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โลบักโลบักโลบักพี่อาร์ต
เอาตัวไหนกันแน่
เจ๊ได้ก่อนได้ไหมเจ๊ได้ก่อนโกโจเลยโกโจเลยวัดอยู่
ไม่ไม่โดนอยู่เมฆระวังตาย มาอีกห้องได้ปะมาอีกห้องห้องนี้ห้องนี้นี่ ตั้งรถสวนโอ้ก็เฮียละไอ้สัตว์เยอะจังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะจังวะเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
มาห้องมาห้องมาห้อง
อ่ามาแล้ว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 
มันมีตัวแบบเราด้วยนะ
ตัวดำก็ถึงเขาเรา
เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันตกหนึ่งมันตกหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เจ้าจริงเหรออย่าเลย
เต็มเลย ไม่ไม่เราไปล่อดิไปดิ
โอ้โห เอาตัวไหน
โกโจโกโจ
จีน็อตจีน็อต
เจน้อยก็ได้
โกโจจี
เจน้อยไม่ได้
จีน็อตดิจีน็อตดิ
ยิงอยู่
โอ้เยอะอย่างหลังเยอะเลย
ถอยก่อนถอยก่อน
มาห้องล่อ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 มาห้อง
กูโจมาแล้วกูโจมาแล้ว
ปิดห้อง
กูโจยิงอยู่ข้างกูโจยิงอยู่ข้างมันจะแตก
มันบอกเยอะจัดโอ้โหเยอะจัดก็เฮียแล้ว
โอ้เยอะแล้ว
เฮ้ยกูติดโล่
เฮ้ยมีผู้หญิงด้วยสวัสดีค่ะ
ใครบังกูอ่ะเอ้ย
กูเดินเลยกูเดินเลยกูเดินเลย
ฮะไหนวะ
หน้าผมหน้าผมสองหน้าสองหน้าสองหลังหลังกลางหลังกลางหลังกลางรอมา
ไหนไหนไหน
ตัวดำเนี่ยตัวดำเนี่ยตัวดำเนี่ยเอาดิแกกูโจไล่หลังอยู่
ยิงอยู่ใครวะ
ห้องนี้ห้องนี้
พี่ฮัท
เอาดิ
รู้
ไปดิไปดิ
ไปเยอะไปหลังไปแล้ว
แต่ได้แต่ได้แต่ได้
ไม่ตายตาย
ตาย
ตายตายได้ได้
เก็บเก็บเก็บ
ปิดห้องปิดห้องปิดห้อง
ปิดแล้วปิดแล้ว
เฮ้ยใครไม่ปิดวะ
ไปไหนวะใช่ไรใช่ไรใช่ไร
ได้หัวตัว
โอ้ไม่ได้เฮียไม่ได้ดูด
ขาดปืน
ได้ปืนได้ปืน
สวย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 ครบครบแตก
อุ้ยเฮียเต็มเลย
โอ้นัวสัตว์นัวสัตว์ไหนไหนไหน
วัดอยู่วัดอยู่อยู่สองสองสองเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไปเลยไปเลยกูโจอ่ะ
กูโจกูโจแม่กูโจจะแตกแม่
ไม่เลย
โจจะแตกแม่
ยิงอยู่ยิงอยู่สองสองหน้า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 
ตายเหมือนกันไอ้เฮียกูโดน
วนเข้าไปแล้ววนเข้าไปแล้ว
เฮ้ยเอาเออาร์เก็บก่อนได้ปะไปเอาเอาปืนมาเอาปืนมา
มืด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 
ดับปืนมาดับปืนมาข้างในข้างใน
มากันแล้วพี่
สวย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 
กูโจทุกเม็ดกูโจทุกเม็ด
เอาไปเก็บก่อนนะอันนี้แม่เพื่อน
เรามาหลังเรามาหลังโอเคหาย
เก็บก่อนนะครับ เอส อาร์ แตก SSR ฟินโคตรปั่นอ่ะ
ไม่อยู่เนี่ยไม่อยู่เนี่ยไหม
โคตรมันอ่ะโคตรมันอ่ะเฮ้ยสี่คนแล้วไหววะเฮียไม่ต้องมีเนเลย
ได้รวบไป
นะ
ไอ้ที่วัดสุดจัดเมื่อกี้มืดแบบมืดตีนเลย
เยี่ยมันสัตว์
เอ้ยชั้นสอง
อะ
จับเยอะเลย
สามเมตรสามเมตร
ไม่เราต้องล่อล่อวัดด้วยพี่
ใช่ใช่
ที่เราเคยโดน
เพราะเราเพราะเรามาเป็นคู่ไง
หน้าผมหน้าผมโหลมาหน่อย
ตามอยู่
มันได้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  เอส อาร์ เอส อาร์ เนี่ยหนึ่ง
สอง
สาม
ไป
แตกแตกเจ็บเจ็บเจ็บอีกตัว
เตมายี่สิบเก้าเตมายี่สิบเก้า
หัวหาย
เอส อาร์ เอส อาร์ อยู่
ไอไปหัวตี
สามสิบพี่อาร์พี่อาร์มันมาแล้วพี่อาร์กูโจกูโจขึ้นมาแล้วพี่อาร์
สวยสวยสวยเก็บของอยู่
นี่กูโจอยู่นี่กูโจอยู่นี่เดี๋ยวพี่วัดให้พี่วัดให้ดูไปเลยกูโจดูไปเลย
อุ้ยเมฆเมฆ
อุ้ยยี่อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโอ้
มาแล้วมาแล้วถอยมาถอยมา
โจนอกกูโจนอกกูโจนอก
โอ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โจจะแตกกูโจจะแตกก่อนดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงฟรีอยู่
ไอ้เหี้ย
ใครตายใครตายใครมืดอ่ะโอ้ตกโอ้ชิบหายแล้ว
มาดิยิงทุกเม็ดนะ
กูโจหลัง
กูโจหลังกูโจหลังกูโจหลังเอาดิ
เข้าห้องดิเข้าห้องดิเข้าห้องดิเข้าห้องมา
กูจะตาย
ได้ได้นะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่เอาเอ้ยเอาไปข้างหลังไหมไปข้างหลังไหมไปข้างหลังไหมไปข้างหลัง
แล้ว
ไปข้างหลังไหมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง มามามาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง รออยู่นะข้างหลัง
ใครเขาดูอะไรอ่ะ
มาแล้ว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 
เราสวนสวนสวนเลยสวนเลยสวนเลยมันรับ damage เราไม่ไหวหรอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
สวนเลยสวนเลยสวนเลยไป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 โอ้โหโอ้เข้ามาในห้อง
เขาเข้าเข้าเยอะ
ยิงกันหน้าต่างยิงกันหน้าต่าง
ตั้งโรยด้วยตั้งโรยด้วยตั้งโรยด้วย ไฮโลแข็งอ่ะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเอาตัว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้ามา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 
ตัวดำตัวดำผมเม็ดเลย
ยิงโกโจอยู่
แตกแตก
ยิงโกโจอยู่ ยิงโกโจอยู่ทุกเม็ดเลย
โกโจแตกโกโจแตก
เฮ้ย เฮ้ย ออกมาข้างนอกได้ไหมออกมาข้างนอกแล้วสวนออกมาข้างนอกแล้วสวน
กดตัวไว้กดกดกดหน้าต่างไว้กดหน้าต่างไว้กดหน้าต่างไว้เอสเอสโอเอสอาร์ยิงให้หมดอ่ะ
โอ้ยแต่ยิงดีมันเจ็บ
ที่ผายแล้วเพื่อนตกหนีก่อน จุกก่อนจุกก่อนรอเพื่อนก่อน กูสวนแล้วกูสวนแล้ว
เฮ้ย
สวนแล้วกูสวนแล้วปิดโล่แล้ว
ทุกเม็ดเลยเอ้ย ซันจิทุกเม็ดเลย
ฮะซันจิมีซันจิด้วยเหรอเฮีย มีซันจิ โอ้เนื้อนัวนัวใครอยู่ข้างล่างอีกคนหนึ่งวะน่ะ
เกินเยอะเกิน
ฮัลโหลมาช่วยหน่อยชนะชนะ
มามากลาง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 
อ่ากลาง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 อีกห้องนึงอีกห้องนึงอีกห้องนึง
จีน็อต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 
อย่าเพิ่งไปไล่ตัวนั้นปล่อยมัน
กลางมากลางมากลางไปไล่ตัวอื่นดิ
ไอ้โจกูโจมากูโจมากูโจ
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
กดได้กดได้ประตูดิ
กดอยู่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 
กดดิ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 นี่
กดโจกดโจนี่
กดโจอะแต่แล้ว กดไว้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 ไอเดตัวเข้ามาเนี่ยโอ้กูตาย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 
เออแทงอยู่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  โอ้
กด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 
ในห้องยิงเหรอ
เออ
กดกดเออกดเลย
กดเลยกดเลย กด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  อ่ากูเตะ
ในห้องรุดในห้อง
ไหนวะ
รุดวัดอยู่
รุดรุด
โอ้ยเหี้ยกูว่าตาย อยู่อย่างเงี้ยกันกูว่าตาย
ตกนาฏกรรมแน่ไอ้เหี้ย
เอาไงอะ ถอยจากนี่ไหมล่ะ
รุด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 
อ่ายิงอยู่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 ยิงรุดรุด
เร็วนี่นี่มากูมากูข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไม่ไหวว่ะ
ไอ้เหี้ยออกก็ได้อะ
เอาไว้เอาไว้
กูออกก็ได้กูออกก็ได้กูออกก็ได้
เอามาสวนสวนสวน
กูแตกแน่กูแตกแน่
ไม่แตกไม่แตกเพื่อน รับอยู่รับอยู่รับอยู่ รับอยู่รับอยู่รับอยู่
เกือบตายอีก
ไอ้ชิ้นนี่ปิงไอ้ชิ้นนี่ปิงเอามันก่อนดิ
มันมันยิงปิงใส่ผม
ตายตายเฮ้ยมีมีมีข้างหน้า
กูโจกูโจจะแตกกูโจจะแตกเอาดิตัวเนี้ยไอ้เหี้ย
จะไม่พลาดแล้วตอนนี้สวยยิงพี่ไป
มันนัวจังอ่ะเฮ้ย
เล่นน้ำที่เสียอะไรปวดข้อมือ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ไม่ค่อยอยากเล่นเกมหรอก
ข้างหลัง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 โอ้ยเต็มเลย
ไหน
เต็มเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ล่อมาล่อมาข้างหลัง
ไปแล้วรอเหี้ยอะไรล่ะเอ้ยไม่รอแล้ว ไอ้เจอกันข้างหลังไหมหลังตึกเจอกันหลังตึกเลยหลังตึกหลังตึกบันไดกลาง
ล่อมาดิล่อล่อมาเต็นท์ล่อมาเต็นท์เหรอผมล่อมาเต็นท์
อ่าอ่ะล่อมา
เต็นท์รอรับเลยรอรับเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
กูโดนไล่อยู่
เอ้าใครตกอ่ะ
กูหลุด
กูตกกูตกเพื่อนกูตก
เอายิงคนค้างอีกแล้ว
เออสองเกม
ยิงคนค้างครับนายนายเจ้าหนาวเฮีย
ไม่เจ้าหนาว
มีคลิปด้วยครับ
โอ้สองรอบนะ
อะไรเนี่ยของฟรี
สองรอบแล้วนะครับ
ไปไปเราสี่คนได้อยู่ เดี๋ยวรอเมฆ
เดี๋ยวนี้ของนี่ต้องเอาคืนปะ
ไม่เป็นไรช่างมันมันเสียเวลา เดี๋ยวค่อยจัดการ
เลยเต็มเลย
เฮีย
มาแล้ว
อันนี้ไม่ได้ค้างนี่แหลกไอ้ที่นี่แหลก
เอ้ย
แต่ฟ้า
หัวเราเนี่ย
เอ้ยพี่อาร์ตขึ้นฟ้า
โอ้ โหบนหัว
พี่อาร์ตขึ้นฟ้าพี่อาร์ต
เราต้องรอเมฆก่อน
เฮ้ยหลังหลังมาแล้วไอ้เลี่ยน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 ดำเลี่ยนล
เลี่ยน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 
ำโดนเฮียอะไรเนี่ย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วพี่
มาเต็มเลย
เลขสิบสองเลขสิบสอง
ไปหัวที่อย่าลืมใส่เป่านะ
หลังเข้าหลังเข้า
พี่อาร์ตหลังมาพี่อาร์ตพี่อาร์ตหลังมาตัวดำมาเดี๋ยวตัวดำเนี่ยตัวดำเนี่ยตัวดำเนี่ยดิ
หลังเข้าเนี่ยหลังหลังดำ
ไปนะเราอยู่ตรงนี้เราโดนหลายทางนะ
ไปไปไปออกออกออก
ไปข้างหลังไหมข้างหลังไปข้างหลังอ่ะดาดฟ้าก็ได้ไปดิดาดฟ้าไปทำไมวะ
คือเบลเยี่ยตัวโกโจไง
ไปดิไปดิไปดิ ที่เมฆยังเมฆมา ไหนวะ
เอาเอากูโหลดเอาเอา
ไปไหนอะ
โดนติด
มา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 
เฮ้ยนน
เฮ้ยอาร์ตโกโจอาร์ต
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นเหมือนกันหนึ่งเฮ้ยรอรอรอไอ้ดำไหมไอ้ดำไอ้ดำหนึ่งสองสามยิง
กูแตกกูแตกกูแตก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 โอ้โห
ไอพี่โดนรวบ
สวยสวยสวยเพื่อนสวยสวย
เอสอาร์สามสี่ตัวรวบไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรได้ได้ได้ของได้ของนี่ได้อะไรบ้าง
ได้ของได้ของ
ได้หัว
เราเก็บ เอส อาร์ ก่อนก็ได้นะ
บันไดกลางมาบันไดกลางมาจะแตกบันไดกลางจะแตกตัวดำตัวดำ
ฮัลโหลกูโดนโหลหน้าตึกโหล
หน้าตึกวิ่งอยู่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 
ในห้องเต็มเลย เอส อาร์
หน้าตึกมาหน้าตึกเลยมาหน้าตึกเลยมาหน้าตึกเลย
เอส อาร์ เอส อาร์
กูเต็มเลย
ถอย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 กักกักกักบันไดแดงเลยนะเพื่อน
กูไปไปแดงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูมืดกูมืดโหลโหลรับหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยเอ้า
มันยิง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 มันมามันมามันมา
รับไปรับไป
นี่นี่เอเดเอเดนะตรงกู mark เลยมันกำแพงกำแพง
โอ้โห
โอ้อะไรไปนะ
ขาดใครวะ
ใครเป็นแฟนไม่ปลาไปดิ
ยิงฟรียิงฟรี
แทงอยู่ไหนวะกลางโล่ดิไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เดี๋ยววัด
ยิงฟรีไปดิยิงฟรีดิมันจะตายแล้วเนี่ย
มีใครวะ
เนี่ยไอ้พวกเป็ดเป็ดเนี่ยเฮ้ยยิงกันดิยิงไปดิ
เอาดิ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 
รอให้
เออสวย รอรอรอ เมื่อไหร่มันจะสนใจเมฆวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเอาดิดิรุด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 
รู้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 จะแตกเจ็บเจ็บมากเมฆ
จีน็อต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 
เฮ้ยเจ็บมาก
เมฆถอยมาก่อน
จีน่าจีน่าจีน่าทำไมจีน่าทำไมเลย
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำบนเต็นท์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 
ใครลงมากูวะ ลงมาทำไมพี่เน
อันนี้มาช่วยแทง
อยากเล่น
<laughs> มาเถอะ
มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน
ยิงฟรีไม่เอา
เราจะเอาตรงนั้นจริงเหรอ ตายห่านะ
ตัดตึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังเต็มเลย
ถอยมากันดิ
หลังเต็มเลยโอ้
ยิงโก
โอ้
มาละอะไรมาละ
โจอยู่
โอ้โอ้โอ้
มันขึ้นมาแล้ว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 
โอ้กูโดนแล้วกูโดน
ไหนวะ
โอ้
แล้ว
มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่พี่ไอพี่ไอมาอยู่ฝั่งนี้พี่ไอมาอยู่เนี่ย
เออไหนคิดว่า
อ่ะ
ผมไปเหี้ยติดติดกำแพงมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้นี่เดี๋ยวมึงขึ้นไปไอ้ไอ้ไปไอ้ไม่ใช่ไอ้เมฆนี่หว่า
มันขึ้นมาแล้วหลังหลังหลังขึ้นมาแล้วพี่ไอพี่ไอ
เฮ้ยมันมันขึ้นมามันขึ้นมาเอาดิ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 
สามสองหนึ่งขึ้นตึ๊ดตันแตก
แตก สวย
จีน็อตจีน็อตจีน็อต
อีกตัวนึงเห็นป่ะรูรุดรูรุดรู
อีกดำอีกดำ
รู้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 
รุดรูรุด
ตาม
ตามไปตามไป
เจ็บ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 ทุกเม็ด ตัวทุกเม็ดเลยหัว
กลับมาที่เดิมไหม
วันรอวันรอวันรอ ไปไหนแล้ว
รู้รู้ไปไหนวะ
ข้างบนข้างบนข้างบนตัวเดียว
เห็นแล้ว
เดี๋ยวพี่วัดเดี๋ยวพี่วัด
ไปไปไปพี่เนพี่เนไปไปพี่เนพี่เนไปไป
ยิงอยู่ยิงอยู่ ระวังตายนะ
เออวันรอ
มันกลับมาที่เดิม
พี่เนไปพี่เนไปไปไป
ทุกเม็ดเลยมันจะตายมันจะตายตายตายหาแล้ว
ฮะ
มันจะตายหาแล้ว
โดดแล้ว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 
ข้างล่าง
กูไปเลยโอ้
ทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย
มันมาช่วยมันมาช่วยจีนอนมาช่วย
เจนอตมาเจนอตมา
ปิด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  ปิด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 
จีน็อตจีน็อตพี่เนพี่เนจีน็อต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 
เอาดิจีน่าทุกเม็ดเลย
จีน็อตจีน็อตจีน็อตไปเลยพี่อาร์ตพี่
จีน่าทุกเม็ดเลย
เอาดิดิ
จีน็อตจีน็อตจีน็อต
ไอ้ดำนะผม
จีน่าจีน่า จีน่าจีน่า
โอ้
โอ้ยเต็มเลยจีน่า
ปิดโลก่อนโอ้โหกูเห็นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ลง
ใคร
กูเห็นอะไร
มาลงมา
อยู่นอก
ก็ไม่รู้
ลงมาลงมา
ออนถอยมา
ล้าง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 
รอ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 เอาดิเอาดิกูปิดให้เอาดิเอาดิไอ้ดำตัวเดียว
อ่า
เอาดิเอากูปิดให้
เอาดิสวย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 แตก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 
แตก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 
ไอ้ดำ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 
ไอ้ดำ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 
ไอ้ดำไอ้ดำกูปิดให้กูปิดให้เร็ว
สวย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 
เอาไปนู่นละ
ปิดดิกูปิดดิ
ดำเดือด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 คอมมันวนกลับมาแล้วมันวน
ไอ้ดำกลับไปที่เดิม
เดี๋ยวเรามาเข้ามาปิดดิ
ขึ้นเอาแม่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ยข้างบนเนี่ยเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่เนี่ยมันอยู่มันจะตายมันจะตาย
หายไปแล้วมันโดดไปแล้วไปไป
ไอเลียนไอเลียน
อยู่ฝั่งนู้นเอเลี่ยนอยู่ฝั่งนู้นพี่เอเลี่ยนอยู่ฝั่งนู้นพี่
ไอ้เหี้ยมันว่ะ
ไอ้เดี๋ยวโดดท่าแล้ว
ตรงเต็นท์ตรงเต็นท์มีเต็มเลยเอาดิเอาดิ
ยิงพี่ไป
เจนอตเจนอตเจนอตจะแตก
เป็นเนี่ยเคลียร์ไก่เคลียร์ไก่ดิ
ไปมาแล้ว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 มันมาแล้วข้างข้างข้างขึ้นมาแล้ว
เหี้ยมันว่ะ
นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่มันขึ้นมาแล้ว
น้ำทิพย์ กูทรมานมากปกติวันนี้สนุก เฮ้ยเห็นปะ ไม่เห็น
ไอเลียนดำ
ฮัลโหล
อะไร
ตกเหรอ
ตรงไหน
เอาไปเซฟไปเก็บมันดิ
ขึ้นมาดิ
ไม่ได้เก็บมาเลย
เฮ้ย
ไม่ได้เก็บ
เอาตึกเอาตึกเอาตึกพี่อาร์ดิพี่อาร์
หนึ่งสองสาม
ถูกไหมนะแตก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 
สวยสวยสวยแตกแตกแตกสวย
แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งหนึ่ง
วัดหนึ่งหนึ่งได้นะ
เอาเดี๋ยวดิ
พี่อาร์ใต้ตีเราพี่อาร์ใต้ตีเราพี่อาร์ใต้ตีเรา
เอาเดี๋ยว รอเมฆอ่ะวัดเลยวัดเลยวัดไปเลยวัดไปเลยทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย
มา วัดแล้ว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 
ปิดปิดห้องปิดห้อง
อยู่ไหนวะเฮีย
ไปสวยสวยสวย
เก๊เก๊เก๊
เอ้ยตกเอ้ยเอ้ยตกเหี้ย
ใครใครโดนวะ
ไม่ชี้โดดไปคิดชีวิตเลยเอาตายสวยสวยสวย
ดีดีดี
กูลาก
อ่ะดิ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 เฮียเอเลี่ยนเอเลี่ยนปลอม
เอ้ยมันเว้ย
เมื่อกี้กูได้เอามาเอามาครับเอามาครับ กูรัดเดียวโทษที
เก็บ
ไม่ได้เก็บ
เอาลงไปเก็บ
เก็บ
เอาไปเก็บก่อนละกัน
มันเว้ย
โอ้โหเดี๋ยวหัวเดียว เฮ้ยข้างบนมี เอส เอส อาร์ นะข้างบนอะดาดฟ้าดาดฟ้านี่นะ
โอเค มันจะรั่วปะ
ขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลยพี่ไอ้พี่ขึ้นหลัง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 
เฮล
อ๋อ
ไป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 เอ้าเหี้ยอะไรอ่ะ
มันโดดลงไปแล้วนี่เมื่อกี้
อ๋อไอ้ที่นี่กวด
ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยไอ้นี่เล้าหรือไอ้นี่เล้าหรือ
เฮ้ย มันมีสองคน
เต็มเลย
เฮ้ยสามคนสี่คน
จีน่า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 เนี่ย
ผมมาอยู่สองคนนะ
กูขึ้นไม่ได้กูจะตายขึ้นไม่ได้ว่ะขึ้นไม่ได้ว่ะ
วัดอยู่วัดอยู่หนึ่งหนึ่งวัดอยู่
โอ้ย
ยาพี่เยอะพี่เยอะเยอะมากตรงที่สองตัวเลยโอ้โหห้าตัวพวกมันพวกมันอ่ะพวก
รวมก่อนรวมก่อนรวมก่อนรวม
กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูโดนดักบันได
รวมก่อนรวมก่อนรวมก่อนกูจุกอยู่กูจุก
มีหลายทางให้ขึ้นพี่ดี
เออมันขึ้นมันอยู่ตรงนั้นน่ะมันดักกู
เออมาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเลยปะ
เอานะ
เต็มเลยเนี่ย
หนึ่งสองสาม
มาตัวเบียร์ตัวเบียร์เบียร์ตรงพี่สอง
เอาดิดิเออจุกอยู่เนี่ยกูจุกอยู่เนี่ยเอาดิ
ยิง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 อยู่
ไม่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 รู้รู้ไม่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 รู้รู้ดิไม่รู้ด้วยแต่
มืดเลย
ยิงอยู่รุด
รุดรู้ด้วยแต่ไม่จีน่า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 
ยิงอยู่
จีน่ามืดแตกแน่
เอเลี่ยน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 
ยิงอยู่
อันเอาดิเอเลี่ยนเอเลี่ยนช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไปไป
มันโดด
อะไรวะ
ช่วยเพื่อนดิ
ข้างบนแต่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 
โดนไล่อยู่เหรอ
วิ่งอยู่เมฆ
ชั้นไหน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ชั้นล่าง
ไปดิไปดิช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วยมาแล้วมามาหน้าห้อง
มามา
เต็มเลยเฮีย
นี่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 
มาดิดิ
ไอ้ดำไอ้ดำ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 
ได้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 ตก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 
มันโดดมันโดดลงมาพี่มันโดดลงมากันมันโดดลงมากัน
เห็นแล้ว
รู้รู้อ่ะ
ใครยิงกูวะ
มันโดดลงไปแล้วมันโดดลงไปแล้วมันโดดลงไปแล้ว ชนะพี่อาร์พี่อาร์
เอ้ยตกใจ
เฮ้ยไอ้ดับอะไรอ่ะ
เข้านะ
เอาป่ะชั้นห้า
ไก่เอสนะไก่เอสนะข้างบนข้างเนี่ย
มึงใครนี่
โกดไง
นัวไหมนัวไหม จะจบคลิปละ
มันขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วชั้นแรกมันขึ้นชั้นแรกกัน
โอ้โหเต็มเลย
ลงไปหมดแล้วพี่
โคตรมันโคตรนัว
โอ้จะจบคลิปแล้วเหรอ
มายืนเรียงกันหน่อยดิตรงนี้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 
อ่ะไก่มาไก่มา
เร็ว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 จะทำปกทำปกโอเคนะครับ
ดีนะ หนึ่งไอ้เหี้ย
ประมาณนี้แล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปืนว่ะ
ยืนเรียงหน่อยตรงนี้เลยตรงนี้เลยยืนเรียงหน้ากระดานเลยหนุ่ม เออหน้ากระดาน
สักพัก
พ่อกูตาย
อ่ะหนึ่งสองไอ้
นั่นไง
เฮ้ยมาแล้วพี่
เอ้ได้แล้วได้แล้วได้ภาพได้ภาพ โอเคฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับไปเจอคลิปแรกต่อไปนะครับไปเจอคลิปหน้า
กดไลค์ด้วยนะครับทุกคน
วันนี้บ๊ายบาย
ผมกินน้ำผม